เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดแชร์กด เขาเรียกอะไร ช่วยพูดเรื่องอะไรวะ ช่วยพูดเรื่องบิ๊กเตอร์ขายเกินราคาหน่อยไหม บิ๊กเตอร์หรือว่าคืออะไรวะงง บังครับ บิ๊กเตอร์ไม่รู้ว่า อ๋อลอตเตอรี่ตอนนี้รัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาราคาลอตเตอรี่เกิน80 บาท ผมว่าอะไรเนี่ย ผมว่าไม่มีน้ำยานี่พูดตรงนะ ไม่มีน้ำยาหรอกรัฐบาลไม่มีน้ำยาถ้ารัฐบาลอยากจะแก้ปัญหา ลอตเตอรี่ ขายเกินราคาง่ายนิดเดียวก็แก้ที่กองสลาก นะครับอย่าให้มันมีพวกหยี่ปัวซาปัวให้ทุกคนสามารถซื้อตรงได้ในราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับอย่างเงี้ยมันถึงจะแก้ได้แต่นะไอ้ตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ มันก็แค่ซื้อเวลาถ้าถามผมนะจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ผมว่าไม่ได้เรื่องเสียเวลา นะ พลเอกประยุทธ์บางคนเนี่ยผมอ่านเขาบอกเป็นนายกมา8 ปี ขนาดยึดอำนาจมีอำนาจเบ็ดเสร็จยังไม่มีปัญญาแก้ปัญหาสลากเกินราคาเลยจริงหรือไม่ประชาชนก็ถาม คุณยึดอำนาจมาตั้ง8 ปีเป็นนายกคุณยังไม่มีปัญญาแก้ปัญหาแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วคุณจะมาแก้โควิดได้ไหม แล้วคุณจะมาแก้หมูราคาแพงได้ไหม คุณจะมาแก้ไก่ราคาแพงได้ไหม ราคายางพาราตกต่ำจะแก้ได้ไหมปาล์มตกต่ำราคาข้าวตกต่ำ คุณจะมีปัญญาแก้หรือไม่นี่ประชาชนถามนะถามไปถึงท่านพลเอกประยุทธ์ นะครับนายกรัฐมนตรีว่าท่านจะมีปัญญาแก้ไหม นะยึดอำนาจมา8 ปีอำนาจเบ็ดเสร็จเลย ภายใต้กระบอกปืนรถถัง คุณยังแก้ปัญหาสลากกินแบ่งราคาเกิน80 บาทไม่ได้เลยสมัยที่คุณมีอำนาจเบ็ดเสร็จนะ แก้ของแพงก็แก้ไม่ได้ นะจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าแล้วคุณจะแก้ปัญหาอะไรล่ะ นะไก่แพงก็ไปกินหมูเหรอตอนนี้หมูแพงไปกินอะไรนะกินไก่ไก่ก็ไม่ได้ไปกินอะไรไปกินจระเข้ถ้าจระเข้แพงไปกินอะไรนะ ไปกินตัวเงินตัวทองหรือไง นะ แล้วถ้าเกิดว่ามันแพงหมดนะกินเกลือหรือไงล่ะครับท่านนายกนี่ประชาชนถามนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะก็ถามมานะครับ นะหมูติดโรคมาตั้งนานแล้วรัฐบาลไม่รู้ นะชาวบ้านเขารู้จับฝังจับอะไรอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เจ้าที่รัฐบาลยังถามว่าเอาแล้วเป็นโรคตั้งนานแล้วนะหมูตายเป็นโรคทำไมไม่บอกกรมปศุสัตว์นะ นะก็นั่นแหละนี่เขาไม่ไว้ใจหรือเปล่าถึงไม่บอก นะอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกผมผิดอะไรจะให้ผมออกไม่ผิดอะไรแล้วครับอยู่ไปเถอะครับรู้สึกว่าอยู่มา4 ปีแล้วนะได้ข่าวแล้วจะครบ4 ปีแล้ว ก็ต่ออายุอยู่ไปสัก8 ปีแล้วกัน นะ มีมาตรา 44 ยังทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้อำนาจไม่ได้เบ็ดเสร็จเหมือนเดิมจะทำอะไรได้หรือขนาดตอนเนี่ยประชาชนบอกนะ อยากฟังเรื่องที่คนโทรมาขู่เจ้าของฟาร์มหมูหน่อยครับก็ สถานีโทรทัศน์ PPTV คุณเสถียรเขาโพสต์นะเขาบอกว่าเขาไปสัมภาษณ์ เจ้าของฟาร์มหมูชาวบ้านในต่างจังหวัดถ้าจำไม่ผิดนครปฐมพอมาออกข่าวปุ๊บมีคน นะโทรไปขู่ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นหน่วยงานราชการนะคิดดูเลยจะไปขู่เขาทำไม เขาพูดความจริงก็จะไปไงจะปิดปากเขาหรือไง จะฆ่าทิ้งหรือไงประชาชนก็สงสัย แก้ได้อย่างเดียวคือแก้ผ้าเอาหน้ารอดใช่หรือไม่นี่ประชาชนเขาถามนะผมไม่ได้ถามนะ หัวคะแนนอำเภอคลองหวยโข่งพกเงิน 3-4 แสนจริงหรือไม่นี่ชาวบ้านเขาบอกมานะครับนะหัวคะแนนใครก็ไม่รู้นะ ตอนนี้หมูหน้าคอกหมูตัวเป็นๆราคากิโลกรัมละ100 บาท105 บาทแล้วหมูตัว จะขึ้นเป็น150ต่อกิโลกรัมแล้วเนื้อหมูจะราคาเท่าไหร่คิดดูเองนี่คุณประสงค์บอกมานะครับ สลากแพงครับ5ใบ750ผมซื้อมาเมื่อวันที่13เดือน1 65รัฐแก้ได้จริงหรือแพงมากี่ปีแล้ว การเลือกตั้งงวดที่แล้วเพื่อนผม ได้เงินซื้อเสียงมาหัวละ 3,000 ดีครับอย่างดีแล้วดีนะได้เงินมาใช้นะแต่อย่าไปเลือกมันรับเงินหมากาเบอร์อื่นนะครับ ใครเอาเงินมาแจกหัวละ 3,000 ก็รับเงินหมากาเบอร์อื่นเพราะอะไรเพราะมันจ่ายเงินมามันลงทุนมันก็ต้องไปถอนทุนแค่นั้น อะไรอะไรแพงหมดครับ ต่อไปอนาคต อะไรการตรวจค้นรถตำรวจจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นใช่ใช่ใช่ต่อไปเนี่ยพวกอาสาสมัครพวกนี้ไม่มีอำนาจในการตรวจค้น นะกฎหมายเขียนไว้ชัดการค้นการอะไรเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานและต้องเป็นกรณีที่มีเหตุอันสมควรด้วยยกเว้นมีหมายค้นนะไม่ใช่อยู่ดีๆเอา อาสาสมัครไปค้นรถไปใส่กุญแจมืออะไรมันไม่ใช่นะเป็นใครมาจากไหนนะครับ ใครได้ประโยชน์หมูแพงก็ลองไปดูว่าใครได้ประโยชน์นะบางคนก็บอกว่ารายใหญ่ นะเราก็ไม่รู้ว่าใครได้นะผมไม่ทราบไม่มีหลักฐานนะ นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ ข่าวสารบ้านเมืองอะไรบ้างนะครับ อ๋อแม่ลูกตะเวนลักทรัพย์เข้าไปในร้านสะดวกซื้อไปขโมยของ ราคา59 บาทได้ไงนะแล้วเสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจับได้ก็แทงเข้าไปเกือบตายครับ พอโดนจับได้ก็อ้างว่าทำเพื่อลูกยากจนอะไรมันอ้างไม่ได้ นะโอ้โหไปแทงเจ้าหน้าที่เขาแทงเขาไปราวนมซ้ายก็โดนข้อหาพยายามฆ่ากับลักทรัพย์ เนี่ยครับดูนะคนเรามันน่ากลัว นะครับนะ เป็นพนักงานขายของในร้านสะดวกซื้อมีคนมาลักทรัพย์เข้าไปป้องกันทรัพย์สินนายจ้างโดนแทงเข้าไป นะมันน่ากลัวนะคนร้ายเดี๋ยวนี้มันเยอะพยายามฆ่าก็โทษจำคุก15 ปี รับสาภาพก็เหลือ10 ปี น่ากลัวนะสมัยนี้มันโจรผู้ร้ายมันเยอะ เยอะจริงๆ มีอะไรบ้างครับ ทำไมของแพงก็ต้องถามนู่นเนี่ยถามลุงตู่เนี่ยเขาเป็นนายกก็ต้องดูนะ ตำรวจเครียดหนี้ท่วมดาบตำรวจท่องเที่ยวเครียดหนี้สินท่วมตัวตัดสินใจเขียนจดหมายลาจบชีวิตคาบ้าน เนี่ยนะครับ ข่าวจากคมชัดลึกเมื่อ5 ชั่วโมง ก่อนยิงตัวตายเป็นหนี้เป็นสินเยอะฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลลูกน้องเลยเนี่ยมันหนี้สินเยอะไม่มีทางออกกับตำรวจอ่ะ อันนี้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ สิบตำรวจโทพิชัยเหลืองสาธิตผู้บังคับหมู่จราจรสน.สมเด็จเจ้าพระยาได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ บังคับล้อจราจรบริเวณถนนลาดย่าอ๋อเนี่ยตำรวจดีๆก็มีเยอะ บุกอะไรเนี่ยบุกจับ6ร้านโคราชฝ่าฝืนกฎคุมโควิดปล่อยลูกค้าดื่มเหล้าเบียร์เกินเวลาอันนี้ก็สมควรจับไปนะอันนี้จากเพจของโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ จับไปแล้วก็ฝ่าฝืนมาตรการโควิดนะ เขาให้กินให้ดื่มไม่เกิน3 ทุ่ม นะและให้ปิดบริการไม่เกิน5 ทุ่ม แต่ส่วนใหญ่ก็เนี่ยก็เลยไปเนี่ยมันจ่ายสวยหรือเปล่าล่ะ